สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผมกับรายการหมากรุกไทยนะครับผม วันนี้ผมจะขึ้นหมากม้าโยงซ้ายโคนเทียมเม็ดนะครับ ผลจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยครับ เริ่มด้วยการจับคู่นะครับผมเจอกับคุณลุกเล็กๆนะครับผมนะ มาผมก็เริ่มขึ้นม้าโยงซ้ายนะครับผม ผมก็ จากการเรียนรู้นะ ผมก็พยายามจะขึ้นหน้าเบี้ยให้ได้ก่อน ไม่อย่างนั้นเราจะขึ้นรูปหมากที่เราต้องการไม่ได้นะ ในตานี้ผมอาจจะเลือกแปรขบวนไม่ค่อยเก่งนะครับผม ซึ่ง จะให้เพื่อนๆเห็นจุดอ่อนของม้าโยงซ้ายท่านี้นะครับผม นะครับ ของผมก็กินแลกไปตรงนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับผม แต่ว่าพอมาถึงจุดนี้นะครับผม อยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าเออมันเสียหายหนักนะครับผม นะ เบี้ยคว่ำแลกโคน หรือเบี้ยคว่ำแลกม้ายังไงก็ไม่คุ้มนะครับ นะครับ โดนลุกนะครับ ตานี้ผมเห็นตาค่อมเรือนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือคงจะทำให้เขาคิดหนักพอสมควรนะครับผมว่าเขาจะกิน คือยังไงเราได้เรือเขาแน่นอนนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมเหลียวไปเห็นโคนฟรีนะครับผม นะครับ ผมก็เลย เอาโคนฟรีดีกว่านะ นั่นแหละครับผม อันนี้ม้าไม่มีตากลับนะครับผม นะ ก็คือ ไม่ว่าจะยังไงก็เสียนะ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับผม กินเบี้ยคว่ำเขาหนึ่งตัวนะครับผม ก็คือหนึ่งม้าแลกหนึ่งโคนหนึ่งเบี้ย นะครับผม ซึ่งตานี้เพื่อที่จะให้เขาขยับโคนนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการบุกด้วยการเอาเรือนะครับผมมาตีลุกหน้าเขา นะครับ ตานี้ผมเลือกที่จะทิ่มสวนขึ้นไปนะ เพื่อที่ว่าจะสร้างบ้านให้ขุนนะ ไม่เช่นนั้นนะ เรือเขาทะลวงลงมาได้เนี่ย เละครับ ผมเลยตัดสินใจทิ่มเบี้ยไปแบบนั้นนะ หลังจากนั้นนะ ผมก็เดินเรือมากดที่หน้าขุนเขา นะ เตรียมที่ กะว่าถ้าเปิดลุกมาก็กินนะครับ แล้วขยับเรือตัวซ้ายมาเพื่อจะกินม้าฟรีนะ นะครับ อันนี้ผมเลือกตัดสินใจกินไปก่อนนะ ซึ่งจริงๆตานี้นะครับผม ถ้าเราทิ่มเบี้ยซ้ายขึ้นไปให้ม้าเขากินนะ ก็จะเปิดเพื่อที่จะกิน เรือฟรีเขาได้นะครับผม แต่ว่าตานี้ผมตัดสินใจว่าน่าจะเอาเรือสองลำไปลุกให้จบกลางกระดานเลยนะ ครับ ฉากนี้เขาเอาเม็ดมาแลกโคนนะครับผม ผมเอาเบี้ยคว่ำกินเข้าไปนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะถอยเม็ดไปกินเบี้ยคว่ำเรา เอาเขาแลกโคนนะครับ ผมก็กินโคนต่อเหมือนกัน ถ้าตานี้เราดันเบี้ยคว่ำไปผูกหรือว่าเปิดลุกนะ ก็จะดีนะ แต่ผมกะจะลุกกินเรือนะครับผม ครับ เขาก็ ทำเกมบุกนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าผมเดินไปอยู่ใต้เม็ดเนี่ย ผมอาจจะโดนม้าถอยไปเปิดลุก กินเรือนะครับ ตานี้เอาเรือมาจับม้าเพื่อให้ม้าเขาขยับก่อนนะ แต่ดูเหมือนเขาจะทำการลุกอย่างไม่หยุดยั้งนะครับผม ซึ่งถ้าเขาเดินม้ามาอีกตาหนึ่งนี่ ปิดหน้าขุนผมเต็ม เต็มหน้าแล้วนะ อันนี้จะเห็นได้ว่าเขาปิดหน้าขุนผมเต็มหน้าแล้วนะครับผม ถ้าเขาดึงเรือออกไปแล้วกดลุกนะ ผมจนทันที นะครับผม ดังนี้ผมก็เลย พยายามจะหาทางจบเกมเขาเหมือนกัน ครับ คือตอนนี้คิดไม่ถี่ถ้วนแล้วนะครับผม คือคิดว่าเราจะต้องลุกเขาตลอดไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเขากดเรือเราได้เราก็อาจจะจนได้เลยทีเดียวอือฮึครับผม เขาตามมาลุกนะครับ ตอนนี้ เอ่อ ผมอยู่ในตาอับนะครับผม ซึ่งถ้าเขาเดินม้ามาตาขวานะ เขาจะเก็บผมเกมทันทีนะครับผม ตอนนี้ผมเลยตัดสินใจว่าเอาเรือแลกม้านะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อหรือเปล่านะครับผม ต้องลองดูครับเพราะว่าตาเรือที่มาอุดตาตัวเองเนี่ย มันถูกเปิดออกไปแล้วนะครับผม ดังนั้นไม่สามารถเอาจนในมุมนี้ได้นะครับผมดังนั้นผมตีกรอบพื้นที่ขุนนะ ไม่ให้เขาลุกคืบขึ้นมานะครับผม แล้วก็ค่อยๆใช้เบี้ยนะครับผม สร้างเป็นกรอบกำแพงไม่ให้เขาล้ำเข้ามานะแต่คุณลุกเล็กๆก็เอาเม็ดสองตัวเนี่ยครับผม ป้วนเปี้ยนไปมานะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมก็เลยเสียเบี้ยหงายไปแล้วนะครับผม และเสียทั้งสองตัวด้วยนะครับผม อืม ผมก็เลยเลือกที่จะไปชิดเบี้ยหงายเขานะครับ ถ้าตานี้เขาไม่ลุกนะครับผม เราจะเอาเรือกินเม็ดเขาฟรีได้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ลุกล้อไปมาครับถ้าตานี้ผมขึ้นข้างบนนะครับ จนทันทีนะครับผม ครับ ดูเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนไปมาแบบนี้นะครับผม ด้วยความอดทนของผมที่มีน้อยนะครับผม ผมก็เลยคิดหาวิธีการต่อแล้ว แล้วก็นับ สิบหก เพื่อเสมอ นะครับผม คือของผมยังเรียกว่า หาความได้เปรียบเชิง เชิงกลยุทธ์กลางกระดานได้ยังไม่เก่งนะครับผม ซึ่งทำให้พอเวลามาถึงปลายกระดานแล้วเนี่ย จะไล่แบบโชะโชะโชะให้จบเลยเนี่ย มันยังไม่ได้นะครับผม ทำให้รู้สึกว่าแบบ อืม อึดอัดหรือเดินได้ไม่ดีนักนะครับผม ก็พยายามคิดแบบหลากหลายแล้วก็ไล่ต้อนดูนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูระดับที่เขาแข่งกันนะครับผม เราก็ไม่เห็นเขาไล่หมากกันเหมือนกันนะ เพราะว่า พอเขารู้ว่ามัน แพ้แน่ระดับฝีมือเท่ากันอย่างนี้ไล่จนแน่นอนนะครับผม เขาก็จะยอมแพ้กันเลยนะ โดยที่ไม่ได้เห็นการไล่หมาก ปลายกระดานนะครับผม ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ เรียนรู้จากพี่ๆที่เข้ามาชี้แนะเนี่ยแหละว่าต้องหนีอย่างไรไล่อย่างไรนะ ครับ ตอนนี้ผมโอเคครับผมยอมแล้วนะ มา จบเกมดีกว่านะครับผม จากที่เอ่อเพื่อนๆดูคลิปผมหลายๆคลิปมานะครับผม จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ผมจะเสมอเป็นส่วนใหญ่นะครับผม หรือไม่ก็แพ้นะครับผม ซึ่งเอ่อมันอยู่ที่ว่า กลางกระดานนะครับผมเราทำได้ไม่ดีมากนักนะ แต่ว่าเดี๋ยวสักวันจะเก่งครับผมนะ ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เรารักนะครับผม ถึงไม่เก่งเราก็ไม่หยุด นะ ครับ นับแปดแล้วครับผม เก้า ครับ เข้าไปจับเบี้ยนะครับผม สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ครับผมก็เสมอนะครับผมนะก็ อย่างที่เห็นนะครับผมว่าการขึ้นม้าโยงซ้ายโคนเทียมเม็ดเนี่ยครับผมมันมีจุดอ่อนอยู่ตรงกลางตอนแรกที่ว่าเขาเอาเบี้ยทิ่มเข้ามาค่อมม้ากับค่อมโคนนะครับผมทำให้เราเสียจังหวะในจุดนั้นไป แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฝึกจนชำนาญแล้วนะครับผมตรงนี้อาจจะมีการบุกที่ ซับซ้อนแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับผมยังไงก็ลองไปติดตามหรือทดลองใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์นะครับผมหากมีสิ่งใดที่อยากให้ผมปรับปรุงนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมจะอ่านและรีบนำไปปรับปรุงทันทีสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ